สองคำถามที่คุณต้องถามตัวเองก่อนนะคะ หากวันนี้ใครก็ตามที่อยากรวยอยากสำเร็จและอยากเป็นเศรษฐีนะคะ หลายคนวันนี้อยากรวยอยากสำเร็จ แต่ไม่เคยกลับเข้าไปถามคนข้างในเลยว่าฉันสามารถรวยได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นคำถามแรกเลยก็คือ คุณเชื่อหรือเปล่าว่าคุณสามารถร่ำรวยขึ้นมาได้นะคะ ถึงแม้คุณจะเกิดมาในครอบครัวที่อาจจะยากจนนะคะ หรือว่าชนชั้นกลางก็ตามนะคะ หลายคนโดนปลูกฝังมานะคะ ถึงความร่ำรวยในสิ่งในทางที่ไม่ดีนะคะ แต่วันนี้รู้ไหมถ้าคุณถามตัวเองแล้วว่า คุณได้เชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองหรือเปล่า สามารถที่จะพาตัวเองเข้าสู่ความร่ำรวยได้ไหมนะคะ ถ้าคุณบอกว่าเชื่อนั่นหมายความว่าคุณรวยได้แน่นอนค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณยังมีเหตุผลมีข้ออ้างต่างๆ นานาเกี่ยวกับความรวยถึงแม้คุณอยากรวยมากเท่าไหร่ แต่คุณยังไม่เชื่อในตัวเอง คุณก็ไม่มีทางรวยแน่นอนค่ะ และสองเลยนะคะคำถามนี้ก็คือ ถ้าหากคุณอยากรวยอยากสำเร็จในทุกๆวันคุณได้คิดถึงความร่ำรวยความมั่งคั่งในแบบไหนนะคะ หลายคนนะคะอยากรวยอยากสำเร็จ แต่ไม่เคยคิดไปในทางร่ำรวยนะคะ คิดถึงแต่ความขาดแคลน เชื่อไหมว่าทุกความคิดของเรามันเป็นจริงค่ะ ถ้าคุณยังคิดถึงความขาดแคลน คุณก็ไม่มีทางรวยได้ ดังนั้นในทุกๆวันหากคุณอยากรวย คุณก็คิดถึงแต่ความรวยความมั่งคั่งเท่านั้นนะคะ สองคำถามนี้ถ้าคุณถามตัวเองแล้วตกลงกับตัวเองได้แล้วนะคะ คุณเชื่อว่าคุณรวยได้ และในทุกวันคุณใช้ความคิดของคุณไปกับความร่ำรวยไปกับความมั่งคั่ง หมายความว่าคุณก็รวยได้เช่นเดียวกันค่ะ ฝึกฝนและพัฒนาเรียนรู้ตัวเองต่อไปนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นถึงแม้ในวันนี้นะคะ พื้นฐานชีวิตของคุณเป็นแบบไหน เราทุกคนบนโลกใบนี้สามารถร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้กันทุกคนค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ